ใน Resource Hub ของ EDUPICO ของเรานะคะ Chapter 5 จะเป็นเกี่ยวกับ Trash Bot หรือเป็นถังขยะอัตโนมัติตัวนี้ ซึ่งเราจะมาอัปเกรดเจ้าตัว Trash Bot ที่เราได้เรียนรู้แล้วเกี่ยวกับ Servo นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ Control Servo และ Motor ผ่านทาง Web UI ค่ะ สำหรับ Hardware Setup แล้วก็การเชื่อมต่อวงจรนะคะ จะเริ่มจากการประกอบก่อนเนาะก็คือเราก็จะมีตัว RoboBase Mini เนี่ยเป็นเซตที่มี 4 ล้อนะคะ 4 มอเตอร์ ก็จะสามารถต่อตามนี้ได้เลย แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยฝั่งซ้าย เราก็จะรวมกันให้เป็น 1 เส้นนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาก็รวมกันให้เป็น 1 เส้น เช่นเดียวกัน เพราะว่าตัว driver motor ของ EDUPICO เนี่ยจะมีอยู่2 พอร์ตนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของ Servo นะคะ Servo ที่แถมไปกับตัวเซต EDUPICO เนี่ยก็จะเป็นโมเดลเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นเฟืองแบบพลาสติกเนาะก็จะเป็นสีฟ้า ทีนี้ให้ดูตรงก้าน ที่หมุนนะคะ ถ้าเกิดมันยาวไม่พออาจจะหาอะไรมาเสริมอย่างเช่นไม้ไอติมแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เราจะมีการทำฐานของ servo นะคะ เพื่อให้สามารถยึดติดกับตัวถังขยะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของถ่านหรือว่าเป็นตัว power bank ก็ได้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือต้องมีตัว EDUPICO ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเอาไปติดไว้กับตัวถังขยะแล้ว คือตรงนี้การต่อการติดอะไรตรงนี้เนี่ยสามารถออกแบบได้ตามจินตนาการของทุกคนได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้ง servo กันก่อนค่ะ servo เนี่ยก็ต้องเล็งให้ดีนะคะว่าแบบว่าพอมันหมุนแล้วเนี่ยจะสามารถเปิด ตัวฝาของถังขยะได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ลองลากสายไฟออกมาเพื่อดูว่ามันถึงกับตัว EDUPICO ไหม นะคะ ต่อมานะคะเป็นการติดตั้งตัวแบตเตอรี่หรือว่าตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น power bank ก็ได้ ก็คือถ้าเป็นแบบตัวนี้เนาะก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับตรง terminal สีเขียวบน EDUPICO ได้เลย แต่ถ้าใครใช้เป็น power bank ที่มีอยู่แล้วเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ USB เข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาติดตั้งกับฐาน ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เจาะเข้าไปนะคะ เป็นการแบบว่าล็อกไว้เฉยๆนะเพราะว่ามันก็อยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อตัวมอเตอร์ที่เราจับรวมกันแล้วเนี่ยเข้าไปที่ terminal ของ Motor Driver บนบอร์ด EDUPICO นะคะอันนี้ก็แอบลองเช็คนิดนึงว่าโอเคมันทำงานได้ นะคะ มาดูในส่วนของโค้ดกันต่อเราก็จะใช้ Circuit Python บน Thonny เหมือนเช่นเคยนะคะ โค้ดในส่วนแรกนะคะจะเป็นการ import library นะคะบอร์ดก็คือจะเรียกขา GPIO ของ Pico นะคะ PWM out ก็คือสร้างสัญญาณ PWM สำหรับมอเตอร์และ Servo ค่ะ ในส่วนของมอเตอร์และ Servo นะคะเป็น library ควบคุมมอเตอร์ DC แล้วก็ตัว Servo ค่ะ แล้วก็ Wi-Fi แล้วก็ Socket Pool นะคะ ใช้เชื่อมต่อ Wi-Fi และทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ คือการตั้งค่า Wi-Fi ค่ะ สามารถใส่ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะคะ เพื่อให้บอร์ดเนี่ยเชื่อมต่อกับ Network นะคะ ต่อไปเป็นส่วนของการตั้งค่ามอเตอร์ค่ะ สร้าง PWM สำหรับมอเตอร์ซ้าย แล้วก็มอเตอร์ขวานะคะ แล้วก็สร้าง Object เป็นมอเตอร์ 1 และมอเตอร์ 2 เพื่อสั่งการให้หมุนไปข้างหน้าหมุนถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 4 เป็นการตั้งค่า servo นะคะ เป็นการสร้าง PWM ที่ความถี่ 50 Hz สำหรับ servo นะคะ แล้วก็สร้าง Object Steering เพื่อสั่งหมุนตามองศาที่ต้องการค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันควบคุมนะคะ ก็จะเป็น Set Motor แล้วก็ Center Steering นะคะ โดย Set Motor เนี่ยจะมีความเร็ว-1ถึง 1 นะคะ ต่อมาเป็นส่วนของ HTML page หรือว่าการสร้างเว็บ ตรงนี้สามารถแก้ไขได้ตามต้องการเลยนะคะ ว่าอยากให้มันมีinterface แบบไหนก็คือเป็นภาษา HTML ได้เลย ต่อมานะคะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi และเริ่มเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ก็จะเป็นการ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สร้าง Socket Server ที่พอร์ต 80 นะคะ แล้วก็รอรับการเชื่อมต่อของเบราว์เซอร์ ต่อมาจะเป็น loop หลักนะคะ ก็คือรอรับ request จากเบราว์เซอร์ เวลาเรากดปุ่ม เป็น forward เป็น servo open หรือว่าเป็น เดินหน้าถอยหลังต่างๆนะคะ แล้วก็ตรวจสอบคำสั่งนะคะ แล้วก็สั่งงานให้มอเตอร์หมุน หรือว่าให้ servo เปิด นะคะ ตาม URL ที่ได้รับมานะคะ ต่อมาเป็นการส่งหน้าเว็บกลับไปแสดงนะคะ ก็จะวนตาม loop แบบนี้เรื่อยๆ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเรามาทำการทดสอบกันค่ะ เราเนี่ยจะสามารถ control ตัว Trashbot ของเราเนี่ยให้เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ เสร็จแล้วทีนี้ในส่วนของ Servo เนี่ยตัว tutorial เนี้ยจะเป็นการคลิกบนเว็บ UI นะคะ เพื่อ เปิดและปิด แต่ถ้าอยากให้มันอัตโนมัติโดยใช้ proximity เนี่ย ก็สามารถทำตาม chapter 5 ได้เลยค่ะ Cytron Thailand ร่วมสร้างเทคโนโลยี